เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านของผมเองครับ ย้อนไปประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมได้อาศัยอยู่ที่บ้านร่องน้ำใสจังหวัดหนองบัวลำพู ตอนนั้นพ่อผมได้สร้างบ้านหลังใหม่หลังอู่ซ่อมรถของพ่อ เป็นบ้านไม้สองชั้นด้านล่างโล่งครับ ที่บอกว่าอาถรรพ์เนี่ย เพราะว่าพ่อเขาชอบเรียนวิชามนต์ หาของอาถรรพ์ของเก่า คุณใส่แกก็ชอบลอง อย่างแรกเลยคือพ่อเขาปลูกบ้านในพรรษาครับ เอาฤกษ์ที่แข็งมาก และใช้พวกไม้ต้องห้ามในการสร้างบ้าน เช่นไม้ตะเคียน ไม้แยงตะวัน ไม้ยืนต้นตาย โดยแกจะเข้าไปตัดเองในป่าลึกครับ สมัยนั้นก็ยังบ้านนอกมากๆครับ ไฟฟ้าก็ไม่มี ประปาก็ไม่มี จึงต้องไปแบกน้ำตามสระหรือบ่อน้ำมาไว้กิน หรือไม่ก็ดูดน้ำใต้ดินมาใช้ เรื่องแรกนี้มันเกิดขึ้นกับหลานชายของพ่อครับ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย จะมีเด็กวัยรุ่นที่ทางบ้านส่งมาเรียนวิชาซ่อมรถกับพ่อเยอะมากๆ ซึ่งพี่คนนี้ชื่อว่ายงครับ หน้าตาพี่เขาดีมากๆ อย่างที่รู้เด็กช่างส่วนมากเกเรมาก่อน พ่อก็เอามาฝึกวิชาให้ เหตุมันเกิดขึ้นตอนเช้าวันหนึ่งครับ ทุกคนตื่นนอนจะลงมาทำงานกัน ตอนนั้นผมก็นอนที่อู่กับพ่อแม่ยังไม่ได้ขึ้นไปนอนที่บ้านใหม่ ตอนนั้นให้พี่ๆเขาไปนอนกัน แล้วจู่ๆพี่วิรัตก็วิ่งมาหาพ่อ แล้วบอกว่าพี่ยงเป็นอะไรไม่รู้ ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นค่ะ เขย่าก็แล้ว เรียกก็แล้ว แต่ก็ไม่ตื่น พ่อกับผมก็เลยขึ้นไปดู ตอนนั้นก็กลัวครับ แต่อยากรู้มากกว่า พอขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่เห็นคือพี่ยงนอนนิ่งแต่ยังหายใจ แกนอนหันหัวตรงกับเสาบ้านต้นหนึ่ง พ่อบอกว่าเป็นเสารองจากเสาเอกทำจากต้นตะเคียน และตอนนี้มันตกน้ำมัน สักพักพ่อก็ไปยืนที่ปลายเท้าพี่ยงแล้วพ่อก็พนมมือหลับตา สักพักแกก็เตะไปที่ตัวพี่ยงอย่างแรงเลยครับ แต่มันได้ผล พี่แกตื่นลุกขึ้นมาแบบตกใจสุดขีด พ่อก็บ่นว่าทำอะไรไม่ดีกันมาหรือเปล่า ทุกคนก็เงียบครับ พอพ่อถามพี่ยงเนี่ย แกก็บอกว่าเมื่อคืนแกเข้านอนปกติ แต่แกมานอนตรงนี้ทำไมไม่รู้ พอหลับตาแกก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสบายสีแดง มายืนตรงปลายเท้ายิ้มให้แล้วบอกว่าแอบชอบแกมานานแล้ว มาชวนไปอยู่ด้วย แต่แกไม่ยอมไป ผู้หญิงคนนั้นเลยจะลากแกไปครับ แต่พอดีพ่อเตะแกตื่นก่อน แล้วพ่อก็เอาขันดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ตรงเสาตะเคียนต้นนั้น พ่อก็สวดอะไรไปเรื่อยไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆและจำได้เนี่ย คือพ่อพูดกับเสาตกน้ำมันว่า อยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้หรอ ทำไมต้องมารบกวนกันแบบนี้ ต่างคนต่างอยู่ไปสิ จะมารบกวนกันอีกทำไม แล้วพ่อก็เอาอะไรไม่รู้ไปป้ายตรงที่ตกน้ำมัน ถามแกแกก็บอกว่าสะกดไว้ไม่ให้ออกมากวนคนอื่นเขา หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากผมจะเจอเขาในฝันตัวเองเท่านั้น แต่ไม่ค่อยอยากเจอหรอกครับ เจอทีไรบ้านร้อนเป็นไฟทุกที เวลาผ่านไปหลายปีจนผมโตเป็นหนุ่มเรียนมหาลัยแล้วครับ แล้วพอกลับบ้านไปเนี่ย ปรากฏว่าพี่ยงแกกลับมาครับ มาช่วยพ่อทำงาน แต่แกพาเมียมาด้วย พ่อเลยให้นอนตรงด้านหลังชานบ้าน พี่สะใภ้เล่าให้ฟังว่านอนแทบไม่ได้เลย ได้ยินเสียงคนเดินทุกคืน ล่าสุดแกก็เลยเพ่นหนีไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆแทน แกบอกว่านอนไม่ได้แล้วเจอจังๆ แกบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินลากผมมาจากเสาต้นเดิมนั่นแหละ ตอนแรกๆก็ไม่เท่าไหร่เพราะมองไม่เห็น แต่คราวนี้แกเจอแบบเป็นตัวเดินลากผมมาเดินวนรอบมุ้ง แล้วเอาหน้ามาแนบมุ้งที่แกนอนเท่านั้นแหละ ตอนเช้าแกย้ายออกจากบ้านผมไปเลย แต่แม่ก็บอกว่ามันสำออยออซอพี่ยงเท่านั้นแหละ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อพี่สะใภ้ครับ พอนอกจากแกกับแฟนแล้วเนี่ยลุงก็ยังเคยเห็นเหมือนกัน ผู้หญิงผมยาวที่ใส่สบายสีแดงนั่นน่ะ ทุกวันนี้ผมก็ขายบ้านหลังนั้นไปแล้วครับ เพราะว่าพ่อกับแม่เลิกกัน ซึ่งสาเหตุที่เลิกเนี่ย ไม่รู้ว่าเพราะเป็นความอาถรรพ์ของบ้านหรือเพราะจิตใจคนเรานะครับ แต่พ่อกับแม่เนี่ย ได้ยกบ้านหลังนั้นให้ผม แล้วแกก็สั่งไว้ว่าให้รื้อบ้านขายทิ้งซะถ้าจะอยู่ เพราะผมรับความแรงไม่ได้หรอก ผมก็เลยขายเลยครับ เอามาสร้างร้านขายอาหารอยู่กับแม่จนถึงทุกวันนี้ เคยมีคนไปนอนเฝ้าบ้านนะครับ แต่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนบ้านสักคน นอนอยู่ข้างล่างกันหมดเลย ขนาดขายบ้านไปแล้วเขาเอาให้คนงานอยู่ก็ไม่มีใครขึ้นไปข้างบนเลยครับ ทุกคนบอกว่าไม่อยากขึ้นไป สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรับรู้เหมือนกันเนี่ย คือทุกๆวันบ้านจะลั่นเหมือนมีคนเดินไปมาจากเสาต้นนั้นไปด้านหลังบ้าน ไปกลับแบบนั้นตลอด แต่ไม่มีใครตอบได้ว่าทำไมนอกจากพ่อ และแกก็เล่าทุกอย่างให้ผมฟังตลอดเลยครับ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ครับ เพราะไม่ใช่แค่เสาตะเคียนต้นนี้ที่มีนางไม้ ห้องนอนผมเองก็มีตนหนึ่ง ห้องพ่อก็มีตนหนึ่ง แถมไม่ถูกกันด้วยนะครับ มีครั้งหนึ่งผมฝันเห็นว่าสองตนจากห้องผมและห้องพ่อเนี่ย เดินออกจากเสามาตบกันตรงห้องโถงใกล้เสาตะเคียน โดยมีผู้หญิงใส่สบายแดงยืนมองดูอยู่เฉยๆ แล้วถ้าผมจะบอกว่าเขาตบกันเพื่อแย่งผมเนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อผมไหมนะครับ พอทุกครั้งที่ฝันตอนเด็กๆเนี่ย ผมจะฝันว่าผมเป็นหนุ่มหน้าตาดี และในตอนนั้นผมจะชอบฝันว่านางไม้ที่เสาตรงหัวนอนผมอ่ะ จะชอบมาร่วมหลับนอนกับผมเหมือนเป็นสามีภรรยากันเลยครับ แล้วเมื่อสักปีกว่าๆเนี่ย อยู่ๆผมก็ฝันเห็นนางไม้ตนนั้นมาหาผมมาขออยู่ด้วยครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาไป พอแม่โทรกลับไปที่บ้านปรากฏว่าคนที่ซื้อบ้านเนี่ย เขายกบ้านถอยหลังไปไว้ท้ายที่ครับ เพื่อทำเป็นโรงเก็บปุ๋ย และในทุกๆครั้งที่มีอะไรมากระทบในฝัน ผมจะฝันเห็นบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ที่เดิม และผมก็ไปที่นั่นบ่อยๆ อาจเป็นเพราะความผูกพันที่มีติดอยู่ที่นั่นก็เป็นได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ